โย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 
สวัสดีคุณที่รักนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความมันความบันเทิง 1 ชั่วโมงเต็มตรงนี้นะครับ กับ KOT Projector ใส่แล้วหล่อเลยครับ รวมไปถึงปิ้นออโต้ LED ครับ คิดถึงเรื่องไฟเรียกใช้ปิ้นออโต้ครับ
The Remix by DJF Indie Thailand ปริ้นออโต้ คิดถึงเรื่องไฟเลือกใช้ปริ้นออโต้ เบอร์โทร 082 807 0754 รวมไปถึง ID Line PZ Auto
และสวัสดีฮะ ขอนำท่านเข้าสู่ในเรื่องราวของทีมงานดีเจพร้อมคุณตี้เลดี้สาวสวย และช่วงนี้อยู่กับผมดีเจเอฟ ทีมงานอินดี้ไทยแลนด์นะ อยู่ในเรื่องราวของปิ้นออโต้ฮะ 1 ชั่วโมงเต็มๆ กันเลยทีเดียวฮะวันนี้ และวันนี้อยู่ในเรื่องราวของปริ้นออโต้ คิดถึงเรื่องไฟเลือกใช้ปริ้นออโต้ จำหน่ายไฟ LED ไฟชิป SMD รวมไปถึงไฟ EQ ไฟ RGB รีโมท รวมไปถึงไฟมะรุมชิป และไฟซีนอนไฟ daylight ไฟตัดหมอก ไฟหรี่หน้าไฟถอยหลัง รวมไปถึงไฟเบรกกระพริบ และจอมอนิเตอร์ LED กล้องมองถอยหลังรวมไปถึงกล้องบันทึกการเดินทางชัดเจนฮะ และสินค้าอื่นๆอีกมากมายหลายการหลายรายการกันเลยทีเดียว
โดนใจผิวพรรณน้องดูสดใสเซ็กซี่โดนใจพี่แทบละลายหน้าผากงามดอน
เฮ้ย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 
สุดอาวรณ์ต้องตาตรึงใจ นวลนางดูผ่องใสเป็นโสดทำไมถ้าใจตก
เชิบเชิบ
The Remix by ปิ้นออโต้
เฮ้ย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  เชิบเชิบ ยิงยาวต่อเนื่องกันไปครับช่วงนี้ และแน่นอนให้อยู่กันเรื่อยๆครับผมปริ้นออโต้คิดถึงเรื่องฝ่ายเรียกใช้ปริ้นออโต้ครับ เรื่องราวของเบอร์โทรติดต่อ 0828070754 ฮะ หรือไม่ว่าจะเป็น ID Line PZ Auto ครับ สาวๆจ๋า ถ้าโทรสั่งไฟหรือว่าแชทสั่งไฟนี่แชทหาเสี่ยอาร์มเลยนะฮะแต่ถ้าอยากเจอคนจริงใจแชทหาดีเจฮะ เฮ้ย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  เชิบเชิบ และวันนี้อยู่แน่นอนฮะในเรื่องราวของทีมงานโคโยตี้เอวเด้งฮะ รับรองฮะ ขาไม่ลายหน้าท้องไม่ดำหัวนมไม่ช้ำเหมือนภรรยาท่านที่บ้านแน่นอน
Let's go.